อัดคลิปแล้วเหรอคลิปแล้วเหรอ
อะไร 73อะไร 3 73 อะไร
เออพี่อันนี้พี่
เอาไม้เบสบอลมาจาก
มือเปล่าจะมาสู้ไม้เบสบอลได้ไง
73เหรอ73โดน
มือเปล่ายังมาสู้ไม้เบสบอลได้ไง
โอ้ เอาตายคู่ อย่าตีอย่าตีตีไงกระโดด กระโดดกระ
นี่ไง
โอ้เออชนะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
โอ้ไม้บอลโอไม้เป็นบอลเหรอ
นี่ไง
ไม้เป็นบอลเหรอ ไม้
เฮ้ย
ไม้เป็นบอลเหรอไม้
เยี่ยมมึงเป็นฝาแฝดกันเหรอเนี่ย
เป็นบอลเหรอไม้เป็นบอลเหรอไม้
นี่
เป็นโอ้
เข้าหน้า
7-3เหรอ เฮ้ย
เออไม่มีใครเล่นไฟ
พี่เดนพี่เดนพี่เดน
73ต้องมีบอลไฟอ่ะ
ไหน
พี่เดน
นี่ไงนี่ไง
อะไรไม่โดน
อุ้ย
นี่ไง
ดูดิ
ตายแล้วเหรอโอ้โห
นี่ไง
โหกูยืนเฉยๆแม่งช็อตหัวกู
นี่เอ้ยเอ้ย นี่ไงโดดโดดอืมอืม
โอ้โดนลุมอ่ะ
โอ้ย
อืม
โอ้
อืม
TNL นี่ไอ้เหี้ย
อืม เฮ้ย
นี่
กระโดดถีบ
หน้าคว่ำ
ตัว
หน้าคว่ำ
ขวาง โอ้ยไป
กระโดดถีบ
หน้าคว่ำโอ้ย ไอเหรียญเหรียญเหรียญ
ผมเก็บเงิน
นี่มัน
นี่อืมอืม
เล่นหมายเลขสองก่อน
นักขุดบิตคอยน์ไว้เนี่ยฮะ
เอ้ยหลบหลบ อืมอุ้ยไอ้เหี้ยวานอน
กระโดดถีบยอมหน้า
วานอนโดดถีบ
กระโดดถีบโอ้
นินจาต้องโลบ
โอ้ย
นี่ game จะไม่มีเวลาจบใช่ไหม game นะ
เออเออว่ะพี่มันน่าแบบปั๊ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์ใครช็อ
โอ้ยเหรอ
ขออุ้ยล่วงสอง
ตหัวกูใครช็อตหัวกู
ทันที่
ใครช็อต
วินเซนต์วินเซนต์วินเซนต์
เฮ้ย
วินเซนต์เหรอ
เดี๋ยว
โอ
คนตั้งเยอะ
้
เล็งไปดีกว่า
เอ้ยเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
อืมอืมอืม
เอาไปบอลโอ้มาไปบอลโคตรเกลียดเลย
อืม
โอ้ย
อืมเดนนิสเดนนิส
โอ้ ไอ้บอลเก่งเกิน
โอ้โห
เดนนิสเดนนิส
ไอ
ไม่
พี่มัน
อืม
เหลือ
ออกห้องไงวะพี่มันออกห้องไง
กด ESC อ่ะ
อ๋อ
สี่
ESC แล้วเมนู อืม จะสอยหลังเหรอ อุ้ยอุ้ย
อืม
หัวหน้าคว่ำเลย
อืม
เกือบเกือบหลบหลบ
อยู่ไม่ได้ละ
โอ้ยโอ้โหพี่มา เลยเหรอพี่ ได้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 เจอกัน
ไม่มันมีสายฟ้าอีกแบบหนึ่งนะเป็นแบบชิ่ง
อืม ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ไม่
หลบ
ต้องขึ้นไม่
หลบ
ต้องขึ้นโอ้โดนลุมอ่ะโอ้
หลบ
โอ้โดนลุมโอ้
อืมอืมอืม
โอ้ โดนลุม
อืม อืมอุ้ยอุ้ย
โอ้โดนลุมอ่ะ
จริง ไม่ได้ อย่าไปเชื่อใจวันมานอน นั่นแหละกูบอกแล้วกูยืนเฉยๆมันไม่ลงไปว่าร้อนไปเร็ว มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
มาดีมา
มึงเห็น
มาดี
โอ้โหไปหัวกู
โอ้ เมื่อกี้น่ะ
เฮ้ยโดนทีเหรอโดนทีเหรอ
มันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ เอา มันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะมันยืนรอตีอ่ะดูดิ
มันสลบเลย
ดู
เอ้ยโอ้โห ผมรู้ท่าแล้วไม่มีแบบฟันศอกเลยว่ะพี่
ใช่เหรอไหน
เออ แต่พี่เอาเมาส์หันขวาหันขวาแบบปุ๊บแล้วพี่ก็กด
กดอะไร
ไม่นั่นอ่ะ กดต่อยอ่ะ
เมาส์หันขวากดต่อ เมาส์หันขวา
แบบพี่ต้องพลิกตัวตัวมันนี่ไง
นี่ไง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 
โอ้โห โคตรโกงเลย
นี่ไง 73จะเอากูเหรอ 73
ตีได้ทั้งวันอ่ะ
73โดน
เปล่า
น้องกาเซียมาเรากาเซีย
ลงเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย74มึงตีกูอีกแล้วนะ
หน้าหงายไป
ก็ถาม
อุ้ยอุ้ยลูกไฟลูกไฟโอ้ลูกไฟ
ผมก็นัวไม่ไหวละ อยู่ไม่ได้ละ
โอ้แล้วเราไปหา
กาเซีย
โอ้โห
กาเซีย
เราไปหาเพชรกันที่ไหนวะพี่เราต้องหาเพชร
กาเซีย กาเซีย
โอ้โอ้โอ้
เพชรเหมือนต้องเติมนะ
กาเซียมันมีให้สามอันอะ
ไม่
เอา
เป็นไฟมาร์เก็ต
ด่วนนะไป
เพชรไปซื้อ
ไอ้เจ้าสามตัวใหญ่ยังอ่ะไอ้
โอ้โหเลย
เอาเพชรไปซื้อสายฟ้าคุ้มกว่า
สามตัวใหญ่ยังอ่ะ
มาเข้าไปดูมาร์เก็ต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปังจะสิ
อุ้ย
เนี่ยเราจะสิเราเพื่อนกันไม่ใช่หรอ เออแต่ข้างบนนี้เราเล่นมากันตั้งแต่แบบ
ไอ้เหี้ยตัวนี้มันเก่งจังวะ
มันเก่งมากเลยนะไอ TSL อ่ะ
เออ
เปลี่ยนมันโปรหรือเปล่าเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปแจ้งทีเอ็ม
เออดี73 73อะไรเอ้ย เหี้ยเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งสู้ไม่ไหว
โอ้ย
อันนี้
อีคิวเนี่ยแม่งไม่วิ่งหนีไปเจนสามนะ
อันนี้ เอ้
จ้า
ยเอ้ย เอ้ย
เจนสามช่วยพี่ด้วยเนาะ
เอ้ย73มันตายแล้ว
น้องรัก ไอ
73มัน้นอนอยู่งั้นอ่ะ อุ้ยอุ้ย
อะไร กาเสียกาเสียกาเสีย
อุ้ย อุ้ย โอ้ยอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุ
กาเสียไปไหน
โอ้ผมยัง
ม
error อยู่เลยอ่ะโอ้
อย่าลุมอย่าลุม
เฮ้ย
กาเสียกาเสียมาเสีย
โอ้ย73แม่งเอ้ยโหทุกทางเลย
ไปแล้ว
มาทุกทางเลย โดนกูสิโดนกู
เออเอามัน
โดนกู
เอา
โดนกูไอ้
ตี
เหี้ยเหลือฮะไอ้เหี้ยตัวตายเลย
ล้มแล้วปั๊มมัน ล้มมา เหยียบศพได้เหยียบศพ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ดูชื่อ
จะเอาลงไม่ได้นะ
เอาปะล่ะ
เอา
เอาม เลยเข้ามาเลยโอ้โหยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอก
ไหนอ่ะ เอาไอ้เหี้ยน้ำจิ้มแม่งเลยจอเลยสัตว์
เนี่ย
เอ้า
เข้ามาแล้วเหรอเข้ามาอย่าง
มาแล้วเหี้ยหนีจะปล่อย
โอ้ย
ฮะ ชื่อ
เรียบร้อย
ออกแพ้ออก
เหี้ยชื่ออย่างเฟี้ยวอ่ะ
กราเซีย
นี่เราแบบดิจิตอลนั่งแล้วอ่ะ โอ้อยากแรงแรงจังวะ
เฮ้ย แรงไปแรงไป
เอามันจะไปลงวันเก่า
เฮ้ยตกตึกตายด้วย
มันจะปะทะวันเก่าเหรอ
bye bye กราเซีย
แป๊บนึง
bye bye โอ้ตกตึกตาย
โอ้โหสุดยอดมาก
ไอ้เหี้ยมึงไปจัดการตัวไอ้ไข่น่ะนินจา
เฮ้ยโอ้โหหลบหลบหลบ
อุ้ยมีดแทงแรงมาก
เฮ้ย
สาม damage อะ
โอ้
โอ้ตีเข่าก็แรงตีเข่าก็แรงแรงพอๆกับมีดเลย เฮ้ยเหรียญ
ดิจิตอลดิจิตอล
อุ้ย ทิ้งก็หน้ากู ตกหมดเลยเหรอ bye bye ไปหมดเลยไหม ตกทุกคนเลยเหรอ
แต่
เฮ้ยมันถือขวดคอนโกงเลย เฮ้ยเหี้ยขวดคอนโกง
พี่อย่างแรงอ่ะ
ขวดโกงมาก
มาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นะคือว่า
นี่ อะไรอะไรยูริอะไร
น้องสาว ระบบดิจิตอล
โอ้โห
ไอ้ขวดแรงมาก
ไอ้เอ้า
เอ้า เฮ้ยพี่อยู่ห้องไหนกันอ่ะ
ห้องบอลอ่ะ
ห้องแฮกบอล
อ๋อทำไมไม่เห็นมีแฮกบอลเลยมีแต่ไฮบอลไฮฮอล
เซิร์ฟเวอร์2 เอเชีย
ทางขวานะอยู่ทางขวานะที่ห้อง
มันอยู่ที่ห้องอยู่ทางขวา
เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ย
เซิร์ฟเวอร์สอง กูมีแต่เงินกูมีแต่ทองอุ้ย
เฮ้ยยูริข้างหลังยูริข้างหลัง
มันเล็งเจ็ดสี่อย่างเดียว ไม่ต้องส่งมันไม่เลยโอ้ยแล้วเจอมีสายฟ้าได้ไง
หลบหลบหลบได้หมด
มันถือขวดมาฟาดกูแล้วโคตรแรงเลยแรงมาก
จัดเองผมจัดเองลุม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  เอาไอ้ไก่ก่อนเอาไอ้ไก่ก่อน
73 73มึงตกตึกไปแล้วอ่ะ73
ไหนไม่เห็นมีห้องแฮกบอลเลยอ่ะ
นี่ 73ยังเลวอ่ะตกตึกไปแล้ว
หลบ
โล
ต้องซื้อ
ต้องไปซื้อก่อน
เออซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วแล้วกด
กดเลขสองอ่ะเลขสองอ่ะเลขสองอ่ะ
เออเลขสอง
สองสองตรงแถบขวาหรือซ้ายเอ้ยหรือตรงคีย์บอร์ดธรรมดา
อ่าคีย์บอร์ดธรรมดา
ดา ไม่นำ
แล้วถ้ากด Q อ่ะกด Q เป็นการใช้นะ
อุ้ยอุ้ย ไอ้ติดกล่อง
อ้าวอ้าว
บอกว่า เอาไม่เอา
ตกคู่ ตกคู่
เอเอ
โอ
โอ้กู้ตาย โอ้โหโอ้โห
ได้
นี่อะไรวะ
ชอบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้
เอ้ย ฉันคิดตกแล้วอ่ะ
นี่ นินจาเป็นเกียนอยู่เนี่ย
เอ้ยหลบได้หลบได้
สามเพื่อนสิเพื่อนสาวข้ามมันจะพัง
โอ้ยวาดอนวาดอน
อะไรวะ
เฮ้ย เอ้ย
โดดทีบ
เอ้ย
กระโดดทีบเอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตกเกือบตก
เนี่ยเฮ้ย
ว่าเย้ก็คิวอะ ไอ้หวด
เออ โอ
ไอ้หว้ด
ย
หวด
เอ้ยโอ้ยโอ้ย 73แจมเหรอ
ตก โต
จะ
หวด
แจมเหรอ
ไป สไลด์สไลด์เอหวด
เจ้ยฝ่าสู้ไปเลย